เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยนัวมาก คลุกเคล้าทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เท่านี้ก็ได้เป็นสเปซเป็นไส้แซนด์วิชง่ายๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมปังแซนด์วิชทูน่าสเปซทูน่าไข่ต้ม ใส่โยเกิร์ตแทนมายองเนสนะคะ ไส้ของเขาเนี่ยจะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพเลยค่ะ ทานแล้วสบายใจ ทานกับโกโก้ร้อนนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ รับรองว่าง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีเสร็จ มื้อเช้าง่ายๆของเจ๊ปานวันนี้ค่ะ เจ๊ปานจะทำมายองเนสด้วยโยเกิร์ตจืดอันนี้นะคะ ใส่มัสตาร์ดเพิ่มความหอม เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งเล็กน้อยค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วใส่ไข่ต้มหั่นเป็นลูกเต๋าลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อทูน่านะคะ คลุกเคล้าทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เท่านี้ก็ได้เป็นสเปซเป็นไส้แซนด์วิชง่ายๆแล้วค่ะ แล้วก็มายองเนสก็ดีต่อสุขภาพ ใช้โยเกิร์ตแทนนะคะ เป็นการทำแซนด์วิชสูตรง่ายๆนะคะ เราก็เอาโปะเลย โปะขนมปังเลยนะคะ ใช้ขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังสีขาวก็ได้ค่ะ ทาชุ่มๆฉ่ำๆเลย ทำทานเองนะคะ ไส้แบบแน่นๆเลยค่ะ ประกบขนมปัง หั่นทะแยงนะคะ ทำเป็นแซนด์วิช จะทะแยงหรือจะแบบแนวสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เจ๊ปานเอาแบบว่าทะแยงจะได้หั่นได้ง่ายๆหน่อยนะคะ 4 ชิ้น โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟเป็นมื้อเช้าแล้วนะคะ เมนูลูกก่อนไปทำงาน และมื้อเช้าง่ายๆของเจ๊ปาน โกโก้ร้อน น่ากินค่ะ และนี่ก็คือมื้อเช้าพร้อมเสิร์ฟของเจ๊ปานแล้วค่ะ เมนูเบรคฟาสต์ทำง่าย ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ อันนี้สเปซทูน่าไข่ต้ม ทำจากโยเกิร์ต เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ง่ายจริง เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยนัวมาก เครื่องมายองเนสอะไรพวกนี้ที่มันใส่มัสตาร์ดมันจะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูมื้อเช้าทำง่าย เจ๊ปานขอตัวไปทานมื้อเช้าก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ